มะเขือสดๆจากสวน เก็บมาแล้วก็ต้มเลยโอ้ยหวานจ่วยๆ ดอกแคแดงนี่ก็สดๆจากสวนจ้ะ ครับ ผักบุ้งอันนี้งามหลาย สดๆจากสวนเช่นกันค่ะ ผักสด ปลอดสารจ้ะ ปลูกเองกินเอง เลิศ สิเน้นผักด้วยคลิปนี้ ตำบักหุ่งขวดโคกใส่กันเลยค่ะ ตำบักหุ่งใส่แครอท ใส่บักกอกน้ำซุป ใส่บักเขือใส่บักเขือ ขวด ท่านแล้วเด้ มื้อนี้บ่ได้ใส่ใบกระเทียมบ่ได้ใส่ต้นหอมเลยจ้ะ นี่บักเขือหน่อยเขาเอิ้นทอมเบอรี่ค่ะ นอสอ น่องไก่ติดสะโพกทอดพวน แล้วก็หมูทอด หมูสามชั้นทอด เอาว่างไป นั่นล่ะ สัวสิได้กิน ผักหลายๆจ้ะบัดที่นี่แต่ว่าหมูทอดนี่เด้อสิบ่ค่อยกินเด้อเพราะว่าตอนทอดนั่น กินไปหลายแล้วพ่วน สวัสดีจ้าพี่น้องทักทายวันอาทิตย์กับเจยสาวอีสานจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอหนองพอกนอกเขตเทศบาลทักทายวันหวยออกมื้อนี้เจยซื้อ1881 1188สิออกก็ออกเด้อ อีอ้อมไหมาเลขตัวนี้คันอีอ้อมบ่ไหมาสิเศร้าเป็นหมู่กันกับมัน คันเลขว่าถือสิเศร้าเป็นหมู่กันก็อีอ้อม ก่อนกินค่ะถั่งเช่า1แคปซูลเพื่อสุขภาพและผิวพรรณที่ดีจากภายในสู่ภายนอกนะคะ30แคปซูล790บาทซื้อ3กระปุกแถมฟรี1กระปุกนะคะ1ขวด อันนี้ของป๋าเชาป๋าเชาเป็นนาแท้ๆของเจ้ยเองค่ะ โกเซรั่มก็ยังมีอยู่ค่ะ999บาท50มิลลิลิตรซื้อ1แถม1นะคะ ช่วยใบหน้ากระจ่างใสกระชับรูขุมขนลดเลือนริ้วรอยกันแดดก็แถมค่ะ เอากินกินกินมาที่นี่กิน อันคำแรกนี่คืดอยากอีหยังมาตีอยากกินต้มบักเขือ แล้วข้าวเหนียวนี่ดิกินข้าวเหนียวก่อนข้าวสันกินตำบักหุ่ง แล้วก็ บักเขือ สดๆเก็บสดๆแล้วก็มาต้มเลยค่ะมื้อเช้านี้ บักเขือสดๆจากสวน เก็บมาแล้วก็ต้มเลยโอ้ยหวานจ่วยๆ ดอกแคแดงนี่ก็สดๆจากสวนจ้ะ ครับ ผักบุ้งอันนี้งามหลาย สดๆจากสวนเช่นกันค่ะ ผักสด ปลอดสารจ้ะ ปลูกเองกินเอง เลิศ สิเน้นผักด้วยคลิปนี้ เอ้าเดี๋ยวผู้เพิ่นมักหมู ใช้แป้งทอดกรอบค่ะโกกิ น้องสอ ไก่ไม่ได้ชุบแป้งนะคะ จักสิกินหยังแหน่ ข้าวกิน ก่อนเลขออก คันบ่ถึกเลขมันสิกินข้าวบ่แซ่บ <laughs> บ่ได้แซงเด้บ่ได้แซงเจ้าของ มันหมานทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ ผักหวาน อันนี้จากสวนนะช่วยค่ะ ผักหวานว่านลวก จ้ะ งวดนี้เลขอั้นละหลายนะพี่น้อง คือหลายค่ะ มันเอิ้นตัวสิซื้อบ่อั้น มื้อนี้ มีความรู้สึกคือจั่งสิถูกเลขนี่ <laughs> ซุงวดล่ะ <laughs> ทุกงวดเลย ทุกงวดเลยมีความรู้สึกว่าสิถูกเลข <laughs> แต่ก็ถูกกิน หมายถึง ทุกครั้งที่ซื้อแต่ไม่ได้ซื้อทุกเจ้ยไม่ได้ซื้อทุกงวดนะคะ มะเขือ ผักบุ้ง อันนี้ มะกอกน้ำ ใบเอาเลยพี่น้อง <laughs> เสียงนกบอกเลข ชีวิตยังมีงวดหน้าเสมอวะติ มาสิเซาซื้อหลายเทื่อน่ะเลขบอกซื่อซะ ยามบ่ถึง ว่าสิเซาสิเซา แต่ว่า พอฮอดมื้อมันก็แบบว่า ซื้อพอได้ฟัง ความสุขมันพี่น้องความสุขไผมัน มื้อนี้หนาวค่ะ ที่นี่อากาศหนาวค่ะ วันนี้เมื่อเช้าอ่ะ เช้าถึง11องศาค่ะ ตอนนี้ประมาณ18องศา ส่วนตัวก็ถือว่าเย็น โดยควีนสแลนด์เนี่ย ตั้งแต่สมัยอยู่เมลเบิร์น18องศามีแดดแบบเนี้ยโอ้ยอากาศดีอุ่นว่าซั่นวะ เพราะว่าอยู่ควีนสแลนด์ปีกว่าแล้ว หนาว ควีนสแลนด์ออสเตรเลียเป็นเมืองอุ่นค่ะ เมลเบิร์นซิดนีย์แคนเบอร์ราเป็นเมืองหนาว นั่นน่ะ ทั้งแคนทั้งหยังเพิร์ธก็อุ่นๆร้อนๆจ้ะ ประเทศเดียวกัน อากาศก็บ่คือกัน อิ่มมัน อิ่มผัก อิ่มผัก อิ่มหมู อิ่มข้าวเหนียว อิ่ม ไปทักทายกัน มื้อเลขออก สิพากันนั่นกินเลขอะไร กินข้าวนะ กินข้าวกินน้ำแน่พี่น้อง อ้าว เดี๋ยว รักคิดถึงทุกวัน มุมเบิดหน่อยแล้วบักเขือหน่อยนี่ <laughs> กินต่อแล้วนี่ กินต่อ เก็บไว้กินอีกค่ะ